หนึ่ง ให้คำปรึกษา แนะนำ ตอบข้อหารือ รวมทั้งสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือทางวิชาการเกี่ยวกับกฎหมายการเงินการคลังภาครัฐ สอง วิเคราะห์ ตรวจสอบ และจัดทำรายงานการเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม ฝึกอบรม และพัฒนาบุคลากรด้านการเงินการคลังภาครัฐ สี่ ตรวจสอบ ติดตาม และเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณ และเงินนอกงบประมาณ ห้า รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูล และจัดทำฐานข้อมูลเศรษฐกิจจังหวัด รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัด และประมาณการเศรษฐกิจจังหวัด ตลอดจนให้คำปรึกษา แนะนำเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลการคลัง และเศรษฐกิจแก่ส่วนราชการ และภาคเอกชน หก ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลกระทรวงกรมจังหวัดเจปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย บริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ